เจ้าโตเว้าเมื่อวานนี่หั่นเด้
โอ้
เออ
มึงเว้าเมื่อวานนี่มึงว่าอยากกิน
อยากกินตำกุ้ง
ตำกุ้งตำกุ้งให้กินกุ้ง
ว่ามึงก็จัดให้โลก
โอ้เนาะ
ได้ใจเนาะเสียวเนาะ
คือได้ใจแต่ว่าหมอนี่เนาะหรือว่ามึงอยากกินเองวะ
กูบ่ได้ยา
ตาล น้ำตาลดิเฮ้ย บอก ไปแล้วมันมีน้ำตาล เป็นแนวใด ได้พี่
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อผมพอกับคำแสงมาหน้าพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง FC
มื้อนี้ลงตลาด มาซื้อของมาเฮ็ดกินอยู่ห้องคือเก่าพี่น้อง กับคำแสงน้องรัดเนาะ มื้อนี้ น้องรัดเจดีพี่น้อง จัดให้เนาะ กุ้ง อันนี้ทั้งอันนี้กุ้งสุกอันนี้กุ้งดิบเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแบบตำใส่กันเลยหั้นนะ
ถุงหวก โอเคโอเคโอเค
มีสุกกับดิบเนาะแบบว่าใครบ่กินดิบก็กินสุกใครบ่กินสุกก็กินดิบนะพี่น้อง
มามันเป็นค่อย
ใช่
อันนี้ในกระถุงเอากระทุงมาตั้งไว้ก็ได้ ขีดได้มะนาว โอเค
อยู่หน้าห้องพี่น้องมื้อนี้ก็ อยู่กับน้องรัฐแล้วก็ เสี่ยวก้อยอลิตาเนาะจนให้เพิ่นออกมาเพิ่นคาอาบน้ำเห็นเสี่ยวเพิ่นก็จมยาอันตำกุ้งกระด้นแล้วเนาะ กุ้งเด้กุ้งเด้เพิ่นกินบ่ได้หั้นนะเมื่อก่อนนะ
กระดูก
เมื่อก่อนเพิ่นกินบ่ได้เพราะว่าเพิ่นลงท้องแล้วก็ บ่สบายนำ แต่ว่ามาตอนนี้กินได้แล้วพี่น้อง คำแซงน้องรัฐก็เลยจัดให้พี่น้องกินนำกันอยู่หน้าห้องนี่เด้อพี่น้องนี่ ก่อนอื่นก็ขอขอบใจอ้ายชายทางอเมริกาเนาะที่สนับสนุนน้องๆเนาะที่ support น้องๆเนาะขอบใจอ้ายหลายๆเด้อดีใจหลาย
หลายเด้อ
ขอบใจอีกหลายๆนะ
อุ้ยยุงยุง
ดีใจหลาย
เก็บแล้วแม่ผักกระถินจ้ะ
ยุ่งกันหลายเนาะ
มัน
มื้อนี้เชฟ น้องรัฐคือเก่าพี่น้องนี่จัดให้เพิ่นสิตำแบบอย่าสิเฮ็ดเผ็ดหลายเด้อ
แบบบ่ใส่เกลือ
เพราะว่า บ่อยากกินเผ็ดหลายนะ
น้ำตาล
เผ็ดหลายมันก็แสบท้อง หิวข้าวพี่น้องตอนนี้หิวข้าวแห้งอีหลีเนาะ อยู่หน้าห้อง
น้ำตาลก็ยากแน่เลย
ออกมาออกมาเพิ่ง ฮะ
เอาแต่ ตาลแล้ว
ก็หาเบิ่งดีแล้ว
โอ้อยู่อันน่ะ แถวคือ
เอาปู
กินอันนั้นเพิ่นบอก
เดี๋ยวเก็บผักก่อนพี่น้อง เอาน้ำตาลก่อน อยู่บนไหน
เบิ่งแถวบอนจะเอากระโตกค่ะ มาพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดกินโดนเติบเลยเนาะ จักสีมือสิยังคือเก่าอยู่หรือบ่ สีมือตกก็บ่จัก หน้าเปลือกแข็งเลยเด้นี่ สมหวานๆเป็นแต่บาดมือ บาดมือคักแท้พี่น้อง ของกับแพงแพงไปตลาดเมือง เป็นจะเบิด อุ้ย แมวแมวแมว นี่นี่ เอิ้นนี่บ่ได้เอิ้นมา โอ้ยใครบ่ได้ มันต้องมีปลาแหลกผสม
บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เอ้า
เชื่อเลย เชื่อเลยว่าคน ใส่เบิด
ใส่เบิดนี่ยังก็กินอยู่เบิ่งเช้านี่
เศร้าแล้วมันบ่เห็นเลย จะปลาไปใส่
คันขอยเห็นได้เห็นอะไร
ไปหาโหลด
โอ้ เนาะผัวก็ได้อะผัวใหม่ซิบ่ ฮะ ให้เอาอยู่บ่ผัวใหม่นี่
กระถินก็กินกับได้ด้วยเนาะ
เออเอาละลายเดี๋ยวที่มัน
นี่พี่น้อง อันนี้ยอดกระถินอ่อนเนาะกินกับตำกุ้งสด เดี๋ยวคำแสงสิเก็บบ่ได้หลายเนาะแล้วก็สิล้าง เดี๋ยวตอนนี้ก็ หาเครื่องปรุงอยู่ขาดน้ำตาลพี่น้องน้องรัฐยังไปหาเนาะ มาพี่น้องหลังจากที่คำแสงไปซื้อ
น้ำตาล
น้ำตาล
อู้ยุงหลายเด้อเฮ้ยในหัวจ้ะ
ได้
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่น้ำก้อนมานำเนาะเพื่อ
ให้ไปซื้อน้ำตาลได้เป๊ปซี่มา
น้ำกินเด้กินแบบ
เออกินน้ำซื่อๆก็บ่ได้
สาๆคักๆนะพี่น้องกินตามเนาะจาก สักเทื่อนะพี่น้องเนาะโดนๆเทื่อหนึ่งเราก็ต้องจัดเต็มหั้นนะ
คืออีได้ นี่พี่น้องมาฮะ
ฮะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้น้องรัฐ จัดการเลย
เขามียอไก่ด้วยนะเอ้ยยอหมูหนัง ยอหนังหมูน้ำตัวนี้ตัวลวกสุกเดี๋ยวกับตัวนี้ตัวดิบเนาะ
ไปลง
ถั่วอ้าย มันไม่เห็นหรอก ว้ายเหี้ยมาเด้อ
ย่อขึ้นที่สาก
อ้าว
ปลาตั้มทั้งพวงเลย
เต็ม
บ่ได้เฮ็ดอันนั้นเนาะน้ำซุปเนาะหัวมันเนาะ
สบายดีพึ่งอากอย
โอ้ย
ปลา
ซื้อพกใหม่ด้วย
โอ้กำลังอาบน้ำบ่เฮ้ย
ฮะ
อาบน้ำบ่ ผมแบบ แนมมือเรือมาหมาบเนาะ
สำคัญกะซีซื้อใหม่วะ
อยากรอเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
สู้เอาเลยนะ โอ้คนหล่อเนาะ
หอม
เพื่อมีผู้สาวน้อยมามัก
เออ
ป้า
อากอยสอบแล้ว
มาผู้สาวหน่อยอีก
โอ้มักแล้วเว้ย
ผู้สาวใหญ่ก็บ่เอา
เป็นเชื่อแล้วเนาะ
ผู้สาวใหญ่บ่เอามันเฒ่าแล้ว
เป็นเชื่อแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ยัง
ยังอยู่ ยังเป็นอิหยังตอนนี้
กำลังกลายพันธุ์
เป็นแมวบ่ทันได้เป็นมีลายซ้ำนี่เดี๋ยวนี้
มึงก็มักบ่แซง
เอา
ผู้สาวน้อยบ่แล้วมัน
มักคือกันนั่นแหละเนาะ
เออ
ถ้าสิบ่มักมักเบิดนั่นแหละ
คันมึง
จะเจอหน่อยๆดำๆเด้เพิ่นก็ได้
พอดีแบบ เป็นหยังเกินนะ มันสมชื่นหัวใจนะพี่น้อง
ซีมซีมซีมขอบคุณ
ยาม
อย่าพา
เห็นยามแนม
คุยอีกคนคักๆแล้วนะให้มันเข้ากันฮะ
ชิมก่อนว่าน้ำมันพอดีบ่อลิตาเห็นยัง อาบแล้ว
จ้ะ จะถามหานะ
คนบ่ได้เลยนะ
ใจขึ้นแล้วนะ
พอแล้วพอ เบิ่ง ใช่ตัวสูง
นี่เด้ตัวดึงๆ
หัวมัน
เด้ตัวมันก็มี
ตัวมันก็บักลายอยู่เอากระบาบ
ถามหาตัวสู้หักซิมตัวลิบ หน่อยอยู่บ่
อืม
ไอ้แซงมือเดียวรถมาจอดบ่ ฮะ
เออเอารถใหม่ได้หลัง
ออกรถใหม่
เห็นบอกพี่น้องคันทางล่างสีขาว
ขึ้นได้จังจะกินตำ
เด้เขียว
เอาเจ้าโตเว่าเมื่อวานนี่เด้
โอ้
เออ
มึงเว่าเมื่อวานนี่มึงว่าอยากกิน
อยากกินตำกุ้ง
ตำกุ้งตำกุ้งให้กินกุ้ง
ปลามันกระจาดให้โลก
โอ้เนาะ
ได้ใจน่าเสียวเนาะ
คือได้ใจแต่ว่าหมอนี่เนาะหรือว่ามึงอยากกินเองวะ
กูบ่ได้ยา
บ่ได้อยากได้หาเขียวเฮา
มึงอยากกินเด้อมึงถ่ายซื่อๆเด้อ
กินกินเป็นหมู่มึงสิห้ามกูกินอ้าว
หานจะกูกินสองคนก็ได้
เอ อโอ้ กินเป็นหมู่กันนั่นแหละ
เฮาสิซื้อแนวอื่นก็บ่ให้ซื้ออีกแล้วนะซื้อแต่กุ้งเพิ่น
ยังไว้ทางหลุม
กระโตกกะอันนั้น
มาเด้อ
มามา
มาเลยตา
จ้า
ปาโถ
ปลาผักกระทินนี่เอาในนี่มันเหรอ
กระทินกระจิเอาในนี้แล้วหยอดเทิงมัน
บักซีเหี่ยวใช่ปะจ๊ะ
ตั้งกล้อง
ผู้มันเหี่ยวขึ้นเทิงมันบ่
โอ้ สิบ่โทรน่ะป้าเพิ่นเหี่ยวก็ได้
ปาม
นี่
มันก็สิเหี่ยวขึ้นสูงเด้อ
กินก่อนกินก่อนเนี่ย
เออเอามือยุบเลยบ่
เอ้ยอาบน้ำใหม่ๆเนาะ
นี่
มึงก็ยับไปพุ่นติเลย
อยู่ก่อน
เลยแต่นางเบิ่งนี่
พี่ตาทางกลางบ่
มันสิจับให้
กระโตกกันชุกมาพี่ ไม่กันหน่อยเออ
จอ
<laughs>
มา
ไม่พาจับกล่องเลยนี่วะ
ยากเลยเห็นแต่หัวแต่หางบ่ น่านั่งกลางที่จะ
ยังมาแล้วนะเพิ่งอลิตานั่งไปแล้วนะ
อย่าไปพุ่นอย่าไปพุ่น
นั่งเบิ่งนะ
ตั้งกล้องไว้
เออคอ
อยากหายเลยสายตานี่มีแต่อยากหายเลยได้อค่ะ
อย่าไปทางพุ่น
เออ
มันบ่ได้เข้ากล้องนะ
เดี๋ยวก่อน นี่จะสั่ง ไก่เมียบักแซงจริงเขาก็มักเมียบักแซงอีกแล้ว
เดี๋ยวบอกใต้บูเบา
แบบเว้ย
ตั้งรถเรือ
แซ่บเนาะ มันสุดยอดไอ้เลียนี่บักแซงนี่
นางโลนานางโลนา
เดี๋ยวจะตั้งบ่เป็นนะ
เกิดมาบ่เคยบ่เห็นมา
เอ้ยเป็น
เฮ้ยถ้ากูจะกินนั่น
มึงอย่า
ขาไก่
จมมากูพังเด้อ
เออ
อันนี้เอาเสี่ยวเพิงมันจมให้พังเมื่อวานนี้นะเรา
จมมา
อยากกินกุ้งเด้คือสิคักคือสิไม่แห้งมันนะ
เอาว่าสิไปกินกุ้งตะวันแรงว่าแม่น
ลุกมันลุกแต่ไข่ลุกแต่ปัวใหม่ๆอะนะแบบอยากไปเบิดอะนะคือสิแซ่บ
เดี๋ยวกินลายเนี่ยนะก็เจ็บท้องอีก
เฮ้ย กูอยากกินแซลมอนว่ะ มื้ออื่นมันเห็ดอีก
ตัวนี้อยากในจังหน่อยแหละมาเด้อเด้อ
เอิ้นเดี๋ยวตี้
กินตั้ม
ตำกุ้งมาเด้อ
กุ้งมาเด้อ แบบไหน
มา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 
เฮ็ดเองบ่ อืม
ตำเลยตำเลย
เป็นขั้วสิมนจานเป็นจานไหน ทิศกันอยู่กันเลย อาม่า
ยังบ่ได้กินข้าว
เออเขาอึด
กินแล้วจะออกไปกินเขา
เขาเกิน34เออเขาอึดอ่ะ เขาเกิน
ก็เกิดคือสองแห่งบ่
เกาซี่ เกาซี่นี่
จะกรอบแบบ
6 ปี
เก้าสี่
6 ปีมาบวกกันพอดี 30 พอดีกู
ในพาสปอร์ต
เนาะ30พอดีมันนี่อันนี้ก็2024ละ
ไอ้ผลเก่าซี่
บักแซงในพาสปอร์ต
ในพาสปอร์ตข่อยเก่า14
เอาเลย
1994 เกิด
กระปุ่นหมดเลยบุ้ย
ยัง
เดี๋ยวอยู่หลุมมึงก็สร้างขึ้นมาสิ
เอ้ยยองคือหั่นน่ะเลย
หืม
ยองขอบคุณใส่คือหั่นน่ะเลย
บ่
หั่นไปกินนะ
มันอันนั้น
เอาอีกนี่
เบิ่งคือลายแต่ว่ามันอยู่ดุ่มเด้
ล้างสะอาดแล้วเว้ยกุ้งนี่
อืม
ล้างออกแล้วผกมุน
เรา สีทองทองอีก
ยัง
กูตัดตัดตัดแล้วก็สร้างไปเลย
มันครบมันบ่พอครบเลยครบมา
ถ้ากูถอกอีกครั้งหนึ่งฮะกูบอกเป็นคนซ้ำ
ไปห้องหมอ
ไปเลยเด้ตอนนั้นกะ
บ่
คำแสงทำไมทำแบบนี้
กับอากอยเพิ่งถอกท้องมาใหม่ๆ
มึงอย่าจมกูพังยังเถื่อเด้อ
โอ้ยอยากกินพิซอันนาเว้ยอยากกินแซลมอนว่ะ
เดี๋ยวจะไหนไป อาหารได้ใส่ผาเนาะไปทางเมืองเนาะ
ไปซื้อแซลมอน
หึ
บ่
สิบ่แดก
เนาะ ลูกแดงเราแสบ
คิดว่าไปซื้อปลาแดกโซฟานา โซฟานัวนะว่าผิด
เราบ่ทันมีสาขาปากเชื่อที่
เลยบริจำหน่ายได้
บ่
จำหน่ายอยู่อเมริกา
อ้าวพี่โท
ของเอา
อยากนะ
ลงท้องก็ย่อมนะเว้ยกินเน่ากินเน่าเลยนะ
บางคนก็อยากแล้ว
มานะแม่
เขาให้คาลัม
แซ่บบ่จะไปกินอาหารเด้อ
มาแล้วนะมิแต่
เขาให้คาลัม อยากอยู่กุ้งตัวสุกนะมือยันเปื้อน
ให้ไอ้เพิ่งก็หา
เอาไว้แน่เพิ่ง
โอ้ยมือก็มีโอ้ย มือยานปื้อ
ทำไมอากรเป็นคนแบบนี้
แมนสันดานมันแบบนี้แหละ คนอีสานเขากินแบบนี้เหรอมึงจะให้กูตีลังกากินสิ
แต่ไม่แกะกุ้งให้แฟนกินเลย
โอ้ย มือหาใบหลังขี่บ่
ดูอย่างคู่คำสีดิ ดูที่ไปใส่เมื่อบานจ้ะ
เยือนไม่เยือน
บ่เห็นไม่เห็นหรอ
มือเฮือนแล้ว
อยากเอาแบบอย่างอยู่แต่ว่า บางทีมันบ่อยู่ให้เบิ่งเอาแบบอย่างบ่เห็นมันก็เลยบ่ฮู้แล้ว ต้องใช้ชีวิตไปก่อน
safe zone ของมัน safe zone ที่ดีของคำซีตอนนี้ก็คือเฮือนบอกบิ๊ก
มันถือหุ่นแล้วได้เดี๋ยวนี้เฮือน
คือหุ่นอะไรวะ
20%
เอามือจับขักเลยเว้ยคือบ่าวสาวนี่กูนี่
เนาะ
สะใจเลยเว้ย บ่เอาเขามาจับนั่นเนาะ เพราะยานว่าแซ่บท้องแซ่บไทยนะพี่น้อง
ล้อมันบ่เป็นปานใด
อย่าซิดอย่าซิด
มันน่าช่วงเที่ยวจะเฮ็ดคอนเทนต์อะไรสิ แต่ก็ย่อความหัด
เห็นมึงเฮ็ดตอนนั้นเด้ ไปเหล่าหวยนะอู้ ก้อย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 ไปเหล่าหวย
เป็นบ้าเลยฮะเนาะ
เมือกอยู่ในอันนั้นนี่ต้นใหม่ได้อค่ะ
เฮ็ดอิหยังเกาะเฮาเฮ็ดตอนน่ะน้องไก่เนาะ เฮาเป็ดกูเป็ดกับมึงตอนน่ะ
กระแสเติบเลยฮะ
ใส่อันนี้แหละ ใส่แบบสีได้คูอันเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดน้ำซุปต้ม
เห็ดหนังมันสุกมันฮะเนาะ
ต้มน่องไก่
เออ
ต้มกุ้ง
ต้มบ่หรือว่าเฮ็ดได้วะ เขาเอิ้นอิหยังวะ
เอิ้น
อบเนาะ
ต้มฮะแหละต้มใส่อันเป๊ปซี่โค้ก
ไปขายต้มยำกุ้งใส่มะพร้าว
เออ
แสบเซย
โอ้
เอาเพิ่งเอาไปโลหนึ่งกินสองคน
แสบเนาะ
กินบ่เบิดครึ่งซะ
เอาไอ้ซี่บ่ได้ไปนำ
หักแสบอยู่
อืม
ที่มันเมื่อบานบ่ว่าไปใส่ว่าตอนนั้น
จาก
ปั่นอยากได้2-3 โล
อ่ะ กะบ่มีหยังหลายพี่น้องสิได้อำลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ
บ่ บ่จบบ่จบ สิ่งกำลังแสบ
จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ นี่แหละเสี่ยวยากก็เฮ็ดให้เสี่ยวกินพี่น้องเอ้ย คำแซงก็เป็น
คำแสงดีจังเลยนะคำแสง
คำแซงก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่น้องเนาะเสี่ยวยากก็เฮ็ดให้เสี่ยวกิน
เออ
เฮ็ดอะไรอยู่นำกันแล้วก็ซอยกันแหละ
แม่นบลัด
คนละไม้คนละมือเนาะจะมีนั่นให้นี่มีนี่ให้นั่นนะพี่น้อง
แต่ทางนี้คือมีพิรุธแท้
เด้อเจอกันคลิปหน้าพี่หน้าพี่น้องมันสิกินเบิดแล้วนี่ <laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่หน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องอำลาพาจากบ๊ายบาย
ตื่นมากก็เห็นมันโดนนั่นเนี่ย กูอยากกินเป๊ปซี่อีกแล้ววะ
มึงอยากไปสิ เออเด้ถือมาอยู่เบิ่ง นี่เด้
ใช่
เดี๋ยวผมจะเอาให้
อย่าใส่น้ำปลานะ
ฮะ
อย่าใส่น้ำปลาเด้อ
ไว้จะไปใช้ลำบากแล้ว
เป็นพยานนำกันเด้อลัดเด้อ ที่นี่บ่ได้
นี่จ่ายได้เอาบ่แป๊บสิ
เมื่อกี้นี่บ่มีกล่องดังเมื่อกี้
เอาแต่ เอาแต่มึงเนาะ
เต็ม
กูจองหน่อยๆว่าตั้งกระตุกเลย
บ่ เมื่อกี้นี่ทุกคน ขอแซงจะกินน้ำเย็นเด้ฮะเด้
โอ้ย
หมอน่ะจับกล่องขึ้นมามันแล่นไปเอาเป๊ปซี่กินบ่
แต่ว่าเอาอะไรนี่ โอ้เห็นบอกใส่เห็นบอกพี่น้อง
โอ้มึงนี่เนาะ
คำแซงว่าได้เป็นคนแบบนั้น
คำแสงมันเป็นคนในนั้น
บอ
เฮ้ยอยากกินข้าวเหนียววะ
เขาไม่ได้ถ่ายนะ
บ่ได้ตาย
ไปซื้อเอานี่ทางออกเลยนี่ห่านอีไหนนี่
ไปนะไหม
หึ
ไป
บ่น่ะ
ได้ตายอยู่เด้อ
จะไม่เลย
นี่แหละเนาะปิดคลิปจ้าปิดคลิปจ้าพอ กูเองนี่นะ
ว่างไว้หันจ้ะ
เอา
นี่
เอามา
ยังว่ะ
มึงดูดแล้วเลยนี่ข้าว มึงดูดหนามออกแล้วเนี่ย
เรื่องไปบ่
บ่ต้อง
เอาให้ลิตาเอาให้ดีเลย
บ่เป็นไร
ได้กิน เอามา
เอ้ย
กูสิ